โอม ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้เงินเต็มห้อง ขอให้ทองเต็มหาบ สวัสดีวันศุกร์ คาถาพญาเต่าเรือน คาถาพระอริยสงฆ์ หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพะทะ นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นะอุทะกะ เมมะอะอุอะ โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงปู่เทสก์ เทศรังสี วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย ข้าศึกใดๆในโลกนี้ไม่มีอำนาจลึกลับร้ายกาจแหลมคมเหมือนข้าศึกภายในใจเรา ศีลห้าเป็นรากฐานของการกระทำต่างๆ ไม่ว่ากรรมดีและกรรมชั่ว กรรมดีต้องเว้นจากโทษ ห้าข้อนี้ ข้ออื่นๆเป็นเรื่องปลีกย่อยออกไปจากศีลห้าทั้งนั้น เมื่อไม่มีศีลห้าข้อนี้กำกับอยู่ในใจแล้ว ความชั่วนอกนั้นทั้งหมดจะหลั่งเข้ามาครองใจ ความดีทั้งปวงไม่สามารถจะทำให้เกิดมีขึ้นมาได้ ถ้าทำให้เกิดมีขึ้นมาได้ ก็ไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้นาน ไม่ต้องพูดถึงสมาธิ สมาบัติ ปัญญาหรอก เครื่องกลั่นกรองของธรรมเพื่อให้ใสสะอาดจากโลกนั้น นอกเหนือจากศีล สมาธิ ปัญญาแล้วไม่มี